สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
การงาน ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีปัญหาเจอกับงานบางอย่างที่ค่อนข้างหนัก มีเรื่องให้ต้องคิด ต้องทำอยู่ตลอด และอาจเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ในตอนนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาในการจัดการ ให้ดูแลเรื่องของอารมณ์จิตใจของตัวเองด้วยนะคะ
ในเรื่องการเงินถือว่าดีค่ะ จะได้มาจากคนรอบข้าง เช่นจากพ่อแม่หรือจากผู้ใหญ่ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือประคับประคอง จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ หรือในอีกแง่หนึ่งคือเราต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาก็เป็นได้นะคะ
ความรักสำหรับคนมีคู่ จะมีในเรื่องของการหึงหวง การระแวง การไม่ไว้ใจกัน เพราะฉะนั้นคู่ไหนที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ลดลงหน่อยค่ะ เพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ตามมาได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะ แต่คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะเขาอาจจะมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งดูแล้วแฟนเขาจะขี้หึงและหวงมากด้วยนะคะ หรืออีกแง่มุมหนึ่งตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่แอบไปรักไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องใช้สติด้วยนะคะ
สุขภาพสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจโรคความดันอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเลือดตกยางออกได้ค่ะ
โชคลาภ โชคลาภของคุณในช่วงนี้ก็พอจะมีบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นโชคก้อนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นอย่าซื้อเยอะนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 5 และเลข 1 ค่ะ